ผมก็ขอสวัสดีคุณทุกท่านกันด้วยครับ อยู่ผมThanightนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำ Momotaros นะครับว่ามันทำยังไงบ้าง ก็วิธีทำครับ คุณต้องไปรับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนนะครับ ใครไม่รู้ที่ก็ตามผมมาเลย พอคุณเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดรับ quest มานะครับ quest ก็จะให้เราไปจัดการ Momotaros ใน dungeon นะครับ ซึ่งตัวของ Momotaros จะจะอยู่ใน dungeon ของ ดี เอ็น นะครับ พอคุณเข้าไป dungeon ดี เอ็น เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการเดินไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเจอเสาอันนึงนะครับ แล้วทีนี้ให้คุณไปที่ด้านหลังเสานะครับ แล้วคุณก็จะเจอกับที่เสกของ Momotaros นะครับ ก็อันนี้มันจะใช้ Smart Data สิบสอง อันในการเสกนะครับ พอมันเกิดแล้วคุณก็ไปจัดการมันครับ หลังจากเคลียร์เจ้า Momotaros เสร็จนะครับ คุณก็ไปเคลียร์บอส ดี เอ็น ต่อหรือจะออกก็ได้ เพราะว่า quest เราเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ให้คุณกลับไปส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ที่คุณรับ quest มานะครับ เสร็จแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อเป็นการส่งของให้ครับ พอคุยเสร็จแล้วมันก็จะให้ตัวของ Momotaros มานะครับ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปแค่นี้ครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้Thanightกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม